สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รูปภาพศักดิ์สิทธิ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูปภาพศักดิ์สิทธิ์ ภาพวาดเกี่ยวกับพิธีกรรม แสดงให้เห็นพระคริสตเจ้าเป็นพิเศษ รูปภาพไม่อาจแสดงให้เห็นพระเจ้าที่เราแลเห็นและเข้าใจถึงไม่ได้ การรับสภาพมนุษย์ของพระบุตรพระเจ้าก็ได้เริ่มระบบการใช้รูปภาพ
แต่ก่อนนั้น เนื่องจากพระเจ้าซึ่งไม่มีร่างกายและรูปร่าง จึงไม่อาจใช้รูปภาพแสดงถึงพระองค์ได้เลย แต่เดี๋ยวนี้ หลังจากที่เราเห็นพระเจ้าในสภาพมนุษย์ และพระองค์มาประทับอยู่กับมนุษย์แล้ว ข้าพเจ้าจึงอาจวาดภาพของพระเจ้าในแบบที่พระองค์ทรงแสดงพระองค์ให้เราเห็นได้ และเมื่อทรงเปิดเผยพระพักตร์แล้ว เราก็ชมพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ศิลปะการวาดภาพในคริสตศาสนาใช้รูปภาพเพื่อสื่อข่าวของพระวรสารที่พระคัมภีร์ใช้ถ้อยคำถ่ายทอดต่อกันมา รูปภาพและถ้อยคำอธิบายกันและกัน
พูดสั้นๆ เรารักษาธรรมประเพณีต่างๆ ของพระศาสนจักรไว้ครบถ้วน ทั้งที่เขียนกำหนดไว้และไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ธรรมประเพณีหนึ่งก็คือศิลปะการวาดภาพ ซึ่งสอดคล้องกับการประกาศสอนเรื่องที่เล่าไว้ในพระวรสาร เพื่อยืนยันความจริงเรื่องการรับสภาพมนุษย์ของพระวจนาถว่าไม่ใช่การเพ้อฝัน และเพื่อประโยชน์ของเราด้วย เพราะสิ่งที่แสดงถึงกันก็ย่อมสะท้อนความหมายของกันและกันด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เครื่องหมายทุกอย่างในการประกอบพิธีกรรม ล้วนมีความสัมพันธ์กับพระคริสตเจ้า แม้กระทั่งรูปภาพศักดิ์สิทธิ์ของพระมารดาของพระเจ้าและบรรดานักบุญ รูปภาพเหล่านี้โดยแท้จริงแล้วหมายถึงพระคริสตเจ้าซึ่งทรงพระสิริรุ่งโรจน์ในท่านเหล่านี้ รูปภาพเหล่านี้แสดงถึงพยานจำนวนมากที่ห้อมล้อมอยู่ และยังคงมีส่วนร่วมในความรอดพ้นของโลก และพวกเราก็ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับท่าน โดยเฉพาะในการประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ด้วย ผ่านทางรูปภาพของท่านเหล่านี้ มนุษย์ที่เป็นภาพของพระเจ้าแล้ว ในที่สุดจะเปลี่ยนเป็นภาพเหมือนของพระองค์ ตามที่ความเชื่อเปิดเผยให้ทราบ และทางรูปภาพเหล่านี้ บรรดาทูตสวรรค์เองก็มารวมกันอยู่ใต้ปกครองของพระคริสตเจ้าด้วย
เรามีความเห็นตามคำสั่งสอนของบรรดาปิตาจารย์ที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า และตามธรรมประเพณีของพระศาสนจักรคาทอลิก เรารู้ว่าธรรมประเพณีนี้เป็นของพระจิตเจ้าผู้ประทับอยู่ในพระศาสนจักร จึงกำหนดอย่างมั่นใจในความถูกต้องเสนอแนะว่าควรตั้งรูปภาพของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่กู้ของเรา รวมทั้งรูปภาพของพระนางพรหมจารีผู้นิรมน พระมารดาของพระเจ้า รูปภาพของบรรดาทูตสวรรค์และบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งที่วาดด้วยสีและที่ทำจากชิ้นหินสีต่างๆ ไว้ในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า บนภาชนะและอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ บนฝาผนัง ตามบ้านและตามถนนต่างๆ เพื่อรับความเคารพเช่นเดียวกับรูปภาพของไม้กางเขนประเสริฐที่นำความรอดพ้นมาให้เราด้วย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ความงดงามและสีต่างๆของรูปภาพปลุกเร้าคำอธิษฐานภาวนาของข้าพเจ้า รูปภาพของดอกไม้ชวนมอง เช่นเดียวกับทุ่งหญ้าน่ามอง และค่อยๆทำให้พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าซึมซาบเข้าไปในใจ การเพ่งดูภาพวาดศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับการคิดคำนึงถึงพระวาจาของพระเจ้าและการขับร้องบทเพลงสรรเสริญในพิธีกรรม ช่วยทำให้เครื่องหมายต่างๆในการประกอบพิธีมีความกลมกลืนกัน เพื่อทำให้พระธรรมล้ำลึกที่เรากำลังเฉลิมฉลองนั้นประทับแน่นในความทรงจำ แล้วจึงแสดงออกในชีวิตใหม่ของบรรดาผู้มีความเชื่อ ต้องประกอบพิธีกรรมเมื่อไหร่ เทศกาลทางพิธีกรรม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม พระศาสนจักรมารดาศักดิ์สิทธิ์ถือว่าตนมีหน้าที่จะต้องเฉลิมฉลองระลึกถึงงานช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นของพระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นเสมือนเจ้าบ่าวของตนในวันที่กำหนดไว้ระหว่างปี ดังนั้น ทุกสัปดาห์ในวันที่เรียกว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระศาสนจักรจึงรำลึกการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ซึ่งพระศาสนจักรยังเฉลิมฉลองพร้อมกับการทรงรับทรมานของพระองค์อีกปีละครั้งในวันสมโภชปัสกา พระศาสนจักรยังนำพระธรรมล้ำลึกของพระคริสตเจ้ามาตีแผ่ตลอดเวลาทั้งปี พระศาสนจักรระลึกถึงพระธรรมล้ำลึกการไถ่กู้เช่นนี้ เพื่อเปิดให้ผู้มีความเชื่อได้รับผลกิจการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้น และพระบารมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นเสมือนขุมทรัพย์ล้ำค่า และทำให้ขุมทรัพย์เหล่านี้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ เขาจะได้รับสัมผัสและรับพระหรรษทานที่ช่วยให้เรารอดพ้นอย่างเต็มเปี่ยม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นับตั้งแต่สมัยธรรมบัญญัติของโมเสสแล้ว ประชากรของพระเจ้ารู้จักวันฉลองต่างๆที่กำหนดไว้ตายตัว เริ่มตั้งแต่ฉลองปัสกา เพื่อระลึกถึงกิจการน่าพิศวงต่างๆของพระเจ้าพระผู้ไถ่กู้ เพื่อจะได้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับกิจการเหล่านี้ จะได้จดจำไว้และสั่งสอนอนุชนรุ่นใหม่ให้ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับเหตุการณ์เหล่านี้ในสมัยของพระศาสนจักร ซึ่งอยู่ระหว่างปัสกาของพระคริสตเจ้าที่สำเร็จสำหรับตลอดไปแล้วกับความสำเร็จสมบูรณ์ของปัสกานี้ในพระอาณาจักรของพระเจ้า พิธีกรรมที่ประกอบในวันต่างๆที่กำหนดไว้ก็มีลักษณะความใหม่ของพระธรรมล้ำลึกของพระคริสตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เมื่อพระศาสนจักรเฉลิมฉลองพระธรรมล้ำลึกของพระคริสตเจ้า มีคำหนึ่งที่เน้นคำอธิษฐานภาวนา คือคำว่า วันนี้ คำภาวนาที่สะท้อนบทภาวนาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสอนไว้ และสะท้อนการเชื้อเชิญของพระจิตเจ้า คำว่าวันนี้ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนที่เชิญมนุษย์ให้เข้าไป ก็คือเวลาแห่งปัสกาของพระเยซูเจ้า ผู้ทรงอยู่เหนือกาลเวลาและทรงนำประวัติศาสตร์
ชีวิตเปิดอยู่สำหรับทุกสิ่ง และทุกสิ่งเต็มไปด้วยแสงสว่างนิรันดร ตะวันออกแห่งตะวันออกปกคลุมจักรวาล และพระองค์ผู้ทรงถือกำเนิดก่อนดาวประจำรุ่ง พระคริสตเจ้าผู้ทรงอมตะและยิ่งใหญ่ทรงส่องแสงเหนือจักรวาลมากกว่าดวงอาทิตย์ ดังนั้นวันยาวนาน นิรันดรและไม่มีวันดับจึงเป็นวันเจิดจ้าสำหรับเราผู้เชื่อในพระองค์ เป็นปัสกาล้ำลึก
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า